สวัสดีครับ Hello Asian ครับ
ครับ
อ่าฮะอ่า เข้าเรื่องเลย
ครับผม
สามสิ่งที่อยากจะเอาไปด้วยในปีหน้าคืออะไร
สามสิ่งที่อยากจะเอาไปด้วยในปีหน้าเหรอครับ
ความ
เฟิร์สครับ
โอ้โห
อ้าว
ในหัวผมก็มีเหมือนกันแหละครับ
เฟิร์ส ครับผม
ได้ดั่งใจที่สุดเลยอ่ะ
ครับอย่างที่สองอย่างที่สอง
ครับก็อย่างที่สองแล้วครับ ก็ แฟนๆครับ
อ่า
แฟนๆครับ นั่นแหละครับแล้วก็อย่างที่สามเหรอครับ ความสุขแล้วก็รอยยิ้มที่เกิดขึ้นในปีนี้แล้วกันครับขอให้
อืม
ไปสู่ในปีหน้าด้วยครับผม
ครับก็ อย่างแรกของเฟิร์สข้าวครับ
เนออย่างที่สองล่ะตัง
ตังครับ <laughs> เพราะว่าถ้าไม่มีข้าวเราไม่สามารถประทังชีวิตอยู่ต่อไปได้
เออ
ถ้าเราไม่มีเงินเราไม่สามารถจับจ่ายซื้อของได้อย่างสุดท้ายที่เราจะนำไปครับก็คือความรักและความรู้สึกดีๆจากทุกคนครับ
ครับ
เออพี่ชอบความแพรวพราว
ครับผม เนาะเขาแพรวๆขึ้นไหมใช่ไหม
หรอดูเจ้าชู้ปะ
แพรวพราวไหม
แพรวๆแพรวๆครับ
หรอแต่ผมไม่ใช่คนเจ้าชู้นะครับจริงๆแล้วอะ
เออแพรวๆ ไม่มีใครพาวเจ้าชู้เลยเขาบอกแพรวๆเฉย
แล้วถ้าสามสิ่งที่อยากจะทิ้งไว้ปีนี้คืออะไร
อืมหวยครับ หวยที่ไม่ถูกฮะ
ความรู้สึกแย่ๆครับอะ
เออ ครับ
จริงอันที่อันล่าสุดที่ไป ขอหวยมา
ครับ
ไม่ถูกครับ
จริงเหรอ
ไม่ถูกไม่ถูก
ใช่ครับ
ใช่ครับข้างล่างถูกคนเดียว
ใช่แล้วถูกเยอะด้วย
จริงเหรอ
เออไม่เยอะไม่เยอะถูกสองตัวท้ายแต่ไม่ได้ตั้งใจซื้อครับ
ใช่เป็นเหมือนแบบแวะๆซื้อ
เออเป็นใบที่ไม่ได้ตั้งใจซื้ออะไรอย่างเงี้ย
แรกเหรอคะ
อืม
เออไม่ใช่ครั้งแรกครับแต่ว่าก็นานแล้วเหมือนกันครับหลังจากที่ถูกครั้งล่าสุดครับ
อ่าตอนนี้ประตูดวงเปิดแล้วนะ
ครับ ใช่โอ้โหคุณเล่นปล่อยโคกระบือไปตั้งหืม
<laughs>
แล้วนี่เราทิ้งไว้ครบสามสิ่งยัง
ยัง <laughs> ทิ้งหวยอย่างเดียวอยู่
อย่างครับ ตอนนี้ทิ้งหัวผมทิ้งความรู้สึกแย่ๆไว้ในปีนี้ครับ
อ่ามีด้วยเหรอ
อืม
ก็อาจจะมีบ้างครับแต่หมายถึงว่าก็แค่ทิ้งมันไว้ตรงนี้แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่กับสิ่งดีๆครับ
ครับผมแล้วก็ทิ้งอะไรอีกอย่างหนึ่งดี อืม เออ
ทิ้ง
อุ๊ยจริงๆเป็นคำถามที่ยากนะเพราะให้เลือกทิ้งแล้วก็ทิ้งไม่ได้เลยครับ
เพราะ เออใช่ไหม
ใช่ <laughs> ก็
ขอเก็บไว้ก่อนได้ไหมครับ
ไม่มี
เก็บไว้ก่อนสองทิ้งสองอย่างได้ไหม
ไม่มีละใช่ขอทิ้งหวยแล้วกัน <laughs> ครับเจ็บช้ำน้ำใจ <laughs> ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
พี่เนีย
ครับพี่นิวเยียร์นะครับก็ขอให้ปีหน้านะครับแฟนๆทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังครับ
ครับ ครับผมก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความสุขนะครับเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะครับไว้เจอกันนะฮะ
เจอกันครับ